ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตร ทั้งเกษตรกรในพื้นที่เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตและคุณภาพของผลผลิต จึงมีการรวมกลุ่มกันจำนวน สามสิบ รายจากเกษตรกรในชุมชนตำบลบ้านหัน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงาน พร้อมทั้งกำหนดโครงสร้างและบทบาทหน้าที่โดยผ่านการคัดเลือกจากสมาชิกและมติที่ประชุม สมาชิกมีการเข้าร่วมประชุมตามที่กำหนด พบปะแลกเปลี่ยนและร่วมทำกิจกรรมของศูนย์อย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในการดำเนินงาน มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารตามช่องทางการสื่อสารต่างๆ สถานที่ตั้งศูนย์ ได้ขอความเห็นชอบใช้พื้นที่สาธารณะของบ้านตลาดหมู่ที่สาม เป็นสถานที่ดำเนินกิจกรรมของศูนย์ เนื่องจากสัญจรได้สะดวกและเหมาะสมต่อการดำเนินกิจกรรม กิจกรรมที่สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านหันดำเนินการได้แก่ ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง โดยนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาผลิต มีการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาจัดการอย่างเหมาะสม เพื่อเป็นการลดการเผาในพื้นที่ เช่น ทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ วัสดุคลุมดิน วัสดุปลูกเป็นต้น เก็บตัวอย่างดินและใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อให้การใช้ปุ๋ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุด รวมทั้งให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน พร้อมคำแนะนำการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยแก่สมาชิก และเกษตรกรในชุมชนตลอดทั้งปี จัดทำแปลงเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีการจัดการดินและปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต เปรียบเทียบกับการจัดการตามวิธีเดิมของเกษตรกร ใช้ถ่ายทอดความรู้และขยายผลเปรียบเทียบกับวิธีการใช้ปุ๋ยของเกษตรกร เช่นการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมี การใช้ปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ และการใช้แหนแดงเป็นต้น นอกจากนี้ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านหัน ยังได้รับการสนับสนุนทั้งงบประมาณและการถ่ายทอดความรู้จากหน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นการพัฒนาการดำเนินงานของศูนย์ และเป็นการเพิ่มศักยภาพของสมาชิก ในการดำเนินกิจกรรมเช่น สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหัน สถานีพัฒนาที่ดินชัยภูมิเป็นต้น การดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านหัน ทำให้เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตพืช ช่วยยกระดับความรู้ด้านดินและปุ๋ย อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน